ช่างแดงจิตรกรตีธงแดงแล้ว นิ่งแล้วครับ ออก มาแล้
ออกมาแล้วครับคู่นี้รอกันนานซะเหลือเกินนะครับรอกันนานซะเหลือเกินคู่ที่
ว
22 ต้องบอกว่าเป็นเรือท้องถิ่นไม่เกิน 23 ใบพายล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงปกครองคุ้มเก่า2เจอใครไม่เจอมาเจอเทพภูมินบอกว่าเที่ยวนี้เป็นเรือหาแต้มนะครับเรือหาแต้มด้วยกันทั้งคู่พายมาแบบนี้มันไม่ได้ยอมกันมันไม่ได้ยอมกันแต่ว่าลมมันแรงลมมันแรงพายแรงกว่านี้เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวมีความไปลำนึงละไม่รู้ใครอยู่ใครไปไม่รู้ใครอยู่ใครไปชนะไม่ชนะไม่รู้นะครับเข้าเส้นชัยหรือเปล่าไม่รู้เอาลุ้นไปให้มันความก่อนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแต้มด้วยกันทั้งคู่มาดูซิว่าใครจะเก็บแต้มเป็นเที่ยวแรกได้ในเมื่อเทพภูมินนั้นบอกว่าแอบมีเสียการเล็กน้อยแอบมีเสียการเล็กน้อยแต่ดูไปดูมาแบบนี้ น่าจะได้ลุ้น
เอาละครับเทพภูมินทร์ได้ภูมินทร์ซ้อมหางมาเรียบร้อยดูสิว่าลงน้ำน้ำเงินในนามว่าเทพเฮ้ยเทพภูมินทร์เจอกันไม่เจอเจ้าหินเจ้าท่าในนามว่าปกครองคุ้มเก่าสองดูสิว่าเที่ยวนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในนามว่าปกครองคุ้มเก่าสองสนามอะไรเทพภูมินทร์ล่องน้ำสิ่งใดดูบ้านตอนนี้เทพภูมินทร์มาแรงแซงนี้เทพภูมินทร์ในนาม
ว่าแล้วหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปว่าแล้วเทพภูมินทร์บอกว่าเริ่มจะฉีกหนีมาเริ่มจะฉีกหนีมาประมาณหนึ่งกระทงเรือหนึ่งกระทงเรือเอาเลยเป็นโขนเรือหนึ่งแล้วว่าแล้วปกครองคุ้มเก่าเริ่มจะฮุดสู้ขึ้นมาเริ่มฮุดสู้ขึ้นมาว่าแล้วเอาแล้วครับช่วงนี้บอกว่า300 เมตร300 เมตรนี่มันอันตรายครับมันอันตรายบอกว่าตกหลุมอากาศตกที่นั่นประมาณว่าแล้วเทพภูมินทร์ได้ท่าได้ทีคุณไม่พายคุณไม่พายฉีกมาคุณไม่พายฉีกมาปกครองภูมินทร์
จะแซง ปกครอง
ภูมินทร์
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 ปกครอง
แล้วก็
เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
โอ้ย
สุดยอดครับ
เทพภูมินทร์
ผมบอก
ชนะเหมือนได้แชมป์ครับวันนี้
สุดยอดครับสุดยอด
ในหัวบอกเคาะ
สมกับการรอคอยครับ
เที่ยวนี้ คุ้มแล้ว
ถ้าใครผ่าน300 เมตรมาได้น้องบาส
ครับ
ถ้ารักษาระยะท้ายได้300 เมตร ก็ถือว่ามีชัยไปก่อขึ้นครับ
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับเทพภูมินทร์ร่องน้ำน้ำเงินเทพภูมินทร์เป็นเรือชนะครับ โอ้โห
ยังไงก็ระวังครับระวังท่อนะครับท่อน้ำด้วยครับ
ของจริงเลยครับเทพภูมินทร์นี่ เป็นต้องบอกว่าเป็น เรือคอนเทนต์เลยนะครับของสนามเขาวงโอ้ขอบคุณมากครับเครื่องเสียง สนั่นหวั่นไหวดี
สุดยอดครับสุดยอด
ครับคู่ที่ 23 ครับตามตารางการแข่งขันร่องน้ำแดงปกครองคุ้มเก่า1น้ำเงินเทคนิคเขาวงพรปู่กลมครับ
โคนี้น่าจะมันครับพี่น้อง
ใช่
เพราะต่าง